สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับมาอยู่ที่อำเภออินบุรีนะครับจังหวัดสิงห์บุรีมาชมผลงานนะครับพันธุ์ข้าวตองแปดนะครับที่แปลงนาของป้าไพรัตน์นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับป้าไพรัตน์กันว่าการทำตองแปดให้ได้ผลผลิตนะครับ ใส่ปุ๋ยยังไงฉีดยายังไงนะครับถึงจะได้ผลผลิตสวยงามอย่างนี้นะครับป้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลุงครับสวัสดีครับ ป้าแนะนำหน่อยครับหว่านพันธุ์ข้าวไร่ละเท่าไหร่
ได้ละสาม สามถัง
สามถังไร่ละสามสิบกิโลนะครับ
ได้ละสามถัง
อืม
หลังหว่านข้าวใส่น้ำป้าใส่ปุ๋ยรอบแรกอายุกี่วัน
สิบสองสิบสองวัน
สิบสองวัน
สองวันใส่รอบแรก
ใส่ปุ๋ยกี่ลูกครับ
รอบแรกใส่สี่ลูก
สี่ลูกเป็นยูเรียผสมกระสูตร
ใช่
เอ่อผสมกระสูตรนะครับรวมแล้ว
ผสม สี่ลูก
สี่ลูกตอนอายุสิบสองวัน
ค่ะ
แล้วยาบำรุงล่ะครับ
ใส่ปุ๋ยได้สองวันแล้วฉีดยา
ฉีดยาตามเลย
ใช่ยา
ก็ยาแมลงยาเชื้อรา
ทั่วไปนี่เนี่ย
ทั่วไปนะครับแล้วก็รอบสองแล้วครับ
จ้ะ สามสิบวัน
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 ใช้แบบไหน
ใส่เบ็ดล้วนอ่ะ
เป็นสูตรล้วนเลย
จ้ะ
สิบหกยี่สิบ
ใช่
รอบสองนี่ใส่กี่กระสอบครับ
สี่ใส่แค่สี่
สี่กระสอบสองรอบใส่ปุ๋ยไปแปดลูกนะครับแล้ว
อ่า
ค่ะ
ก็ ฉีดยาแมลงตามเหมือนกัน
จ่ายเว้นได้สองวันแล้วก็ฉีดยา
ครับแล้วรอบ
อืม
มีใส่รอบสามไหมครับ
ใส่
อายุกี่วันครับ
สี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้าวัน
ใช่
อันนี้เป็นสูตรอะไรครับ
สิบห้าสามตัว
สิบห้าสามตัว
สามลูก
สามลูก
ใส่แค่สามลูก
สิบไร่ใช้ปุ๋ยไปสิบเอ็ดลูกนะครับ
อืม
ฉีดยาไปกี่รอบครับนี่
เฉพาะยาฆ่าแมลงสาม
สามรอบนะครับอันนี้เท่ากับใส่ปุ๋ยสามรอบฉีดยาสามรอบนะครับแล้วข้าวอายุกี่วันนะครับตอนนี้
ค่ะ
เจ็ดสิบสองวัน
เจ็ดสิบสองวันออก
โอ้สวยมาก
ประมาณสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับตอนนี้แล้วก็ดูรวงสวยงามไม่มีผลกระทบกับ
สวยมากเลยเนาะลุง
ไอ้ อากาศหนาวเลยนะครับ อันนี้
ถ้าไม่โดนลมหนาวคงจะออกยาวกว่านี้เนาะ
ครับผมอันนี้อาจจะกระทบนิดหน่อยแต่ก็ออกมาสวยงามอยู่นะครับ
อืม นี่ค่ะทุกคน สวยๆเลยเนาะ
ครับ อันนี้ไม่มีกระทบโรคเชื้อราเลยนะตั้งไอ้ตั้งแต่ทำมา
ไม่ไม่อืมใช่
โตมาตลอดเลยเนาะ
โตโตโตไว
แล้วสม่ำเสมอทั้งแปลงเลย ไม่มีปัญหาเลยนะคะทุกคน ทำง่ายไหมคะป้า
คุมข้าวดี ดูแล้วคุมข้าวดี
คุม
อืม
ข้าวดีตามไม่ทัน
คุมเขาดีได้แล้วเขาดีตามไม่ทัน
ดูแลง่ายด้วยเนาะ
ใช
ครับ
่
ก็นี่เหลืออีกประมาณตั้งยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
เหลือช่วงล่างๆแล้ว
ลุงขอดูรวงสวยๆหน่อย
รวงก็เป็นปุ้มๆอย่างเงี้ยครับ
ประมาณไหนคะ
นี่ครับปุ้มๆรวงใหญ่ๆก็คือประมาณนี้เป็นปุ้มๆอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ
นะคะ
ก็ประมาณนี้
อืม
เม็ดซ้อนๆนะครับระแงะเยอะ นี่ครับ
สวยเนาะ สวยมากเลยทุกคน
เมื่อวานเจ้าของโดรนก็บอกอยากมีสักร้อยไร่ข้าวแบบเนี้ย
อย่างเงี้ยนะ
<laughs>
ข้าวพันธุ์เนี้ยเขาบอกอยากมีสักร้อยไร่
อืม
คือเห็นแล้วประทับใจอ่ะป้า
คนฉีดโดรนเมื่อวาน
ค่ะ
อันนี้ถือว่าแน่นนะครับแล้วก็ไม่มีผลกระทบกับอากาศหนาวเลยออกมามีปลายรวงที่ว่าเป็นหัวงอกประมาณเม็ดสองเม็ดเองนะครับ
อืม
อย่างอื่นไม่มีปัญหาเลย โรคแมลงไม่มีเลยนะ
ไม่
ตั้งแต่ทำมานะ
ใช่
ไม่มีเลย
ใช่เพราะว่าเราเราได้มาชมไปรอบนึงแล้วเนาะ
ครับ
ก่อนที่ข้าวจะออกรวง
ตอนนั้น
ตอนตอนนั้นได้เดือนหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ประมาณเดือนหนึ่ง
ค่ะ ทุกคนจะพาดูข้าวสวยๆนะคะ คือต้นเขาแข็งแรงต้นแล้วก็ท้องเป่งมากเลยเนาะลุง
ต้นใหญ่
นี่ค่ะทุกคนคือสวยมาก
ต้นใหญ่รวงใหญ่
เห็นแล้วก็ประทับใจ นี่ค่ะ ตองแปดนะคะ ได้แบบนี้เลยค่ะ
ต้องโชว์
ต้นใหญ่กอใหญ่ รวงก็ใหญ่ ถือว่าสมบูรณ์มาก
อันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์เดี๋ยวเขาจะโชว์รวงขึ้นมาอีกหน่อยนะครับตอนนี้ยังใบเขายังคลุมเครืออยู่
ค่ะ อ่า
ยังเห็นรวงไม่ชัด
เดี๋ยวเราจะได้มาอัปเดตอีก
ครับ
จะได้มาชมผลงานกันอีกนะคะ จนจนเก็บเกี่ยวแหละ เดี๋ยวเราจะพามาชมเรื่อยๆนะคะทุกคน เป็นข้าวที่อายุสั้น ผลผลิตดี ดูแลง่าย
ได้ตังไว
ได้ตังไว ต้านทานโรคหนอนแมลงเชื้อรา ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะทุกคน สำหรับพันธุ์ข้าวตองแปดนะคะ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ ท่านใดอยากได้เงินเร็วก็ติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ
สูตรนี้ได้ตังไว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปดีๆถัดไปนะคะ ว่าเราจะพาไปชมพันธุ์ข้าวที่แปลงนาไหนอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ